นางเอกสาวของเราคุณหยาดทิพย์ค่ะ ต้องบอกว่าก็มีนักข่าวเนี่ยถามว่า เอ๊ะ ได้ข่าวว่าคุณตุ้ย เอ เอฟ เนี่ยจีบหรือเปล่า เห็นบอกว่าโทรคุยกันส่ง บี บี กัน WhatsApp คุยกัน เมื่อวานเจอน้องหยาดค่ะ ก็เลยไปถามว่าตกลงว่ากับความสัมพันธ์ของคุณตุ้ยเนี่ยเป็นยังไง น้องหยาดเขาก็บอกว่าสนิทกันแบบพี่น้อง เพราะว่าเคยร่วมงานกันในชื่นชีวานาวีนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าพอจบไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าก็มีการพูดคุยกันบ้างตามภาษาคนรู้จักคนเคยร่วมงานกันแต่ว่าฝากบอกพี่นักข่าวมาด้วยว่าสเปคหนุ่มคนต่อไปที่จะมาเป็นแฟน
อืมอืม
ขอเป็นคนในวงการบันเทิงเท่านั้น
โอ้โฮ
จบคุณเอกราชจบแล้ว
อืม
ก็เกี่ยว
อ้าว เราก็ในวงการ
มีสิทธิ์ลุ้น
อะไรกับ
นะในวงการ
ใช่
ผมยังไม่จบเถอะ
นะพี่หนุ่ยก็ในวงการ
ไม่แต่เขาคือเขาคิดแบบนี้ก็คือแบบจะได้เข้ากันได้ไลฟ์สไตล์อะไรพวกนี้
อ
ใช่อาจจะได้
เหมือนกันใช่ไหม
๋อนี่ๆเข้าอก
เข้าใจกัน
เอ
เข้าใ
อเออ
อ่า
จ
เออ
คุณเคยเห็นหยาดยัง
สวยมากนะ
อา
คุณเคยเล่าให้ผมฟังแล้ว
นี่ ๆ
โอ้โหน้อง
ว่าอะไรเหรอคะ
สวยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้
น่ารัก ฟังเสียงเลยดีกว่า
อ่าค่ะ
เออ
ไม่จีบนะคะ คือไม่เห็นว่าเขาจีบตรงไหนเลยอะค่ะ เป็นเป็นพี่น้องกันค่ะค่ะ เจอกันก็แค่งานที่ช่องเท่านั้นเอง ถ้าชอบอยากจะชอบคน อยากชอบคนในวงการมากกว่า เพราะว่าอยากรู้สึกว่าคนในวงการทำอาชีพเดียวกันอะเข้าใจกันแล้วก็ถ้าคนนอกวงการบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจเวลาเราเลิกดึกบ้างทำงานเจ็ดวันอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
เป๊ะเลยที่พี่หนุ่ย